การโอนสิทธิเรียกร้องครับสิทธิเรียกร้องนั้นท่านว่าจะพึงโอนกันได้เว้นไว้แต่สภาพแห่งสิทธินั้นเองจะไม่เปิดช่องให้โอนกันได้ครับในวรรคสองความที่กล่าวมานี้ย่อมไม่ใช้บังคับหากคู่กรณีได้แสดงเจตนาเป็นอย่างอื่นการแสดงเจตนาเช่นว่านี้ท่านห้ามมิให้ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตครับการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับก็หมายถึงการโอนสิทธิความเป็นเจ้าหนี้ครับให้บุคคลภายนอกเข้ามาเป็นเจ้าหนี้แทนนะครับแล้วก็มีผลทำให้ผู้รับโอนนะครับสามารถจะบังคับเอาแก่ลูกหนี้ได้โดยตรงครับแม้สิทธิเรียกร้องนั้นครับจะมีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาหรือว่ายังไม่แน่นอนว่าจะได้รับชำระหนี้หรือไม่ก็ตามครับผู้รับโอนเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับแล้วก็ไม่จำต้องมีค่าตอบแทนด้วยโดยการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับก็จะเป็นการโอนสิทธิความเป็นเจ้าหนี้นะครับไม่ใช่โอนความเป็นลูกหนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการโอนความเป็นลูกหนี้เนี่ย ก็จะเข้าในมาตราสามร้อยห้าสิบนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับซึ่งมาตราสามร้อยสามนะครับในกรณีที่เป็นสิทธิเรียกร้องที่โอนกันไม่ได้เนี่ยก็ตัวอย่างเช่นสภาพแห่งสิทธิครับไม่เปิดช่องให้โอนกันได้นั่นเองทีนี้เรามาดูตัวอย่างกรณีที่เป็นสภาพแห่งสิทธิไม่เปิดช่องให้โอนกันได้นะครับตัวอย่างเช่นค่าเสียหายอันไม่ใช่ตัวเงินตามมาตราสี่สี่หกครับอย่างนี้ไม่สามารถจะโอนกันได้ครับ หรือจะเป็นกรณีที่คู่กรณีเนี่ยตกลงกันห้ามโอนครับต่อไปมาตราสามศูนย์หกครับเป็นเรื่องของวิธีการโอนสิทธิเรียกร้องโดยเฉพาะเจาะจงครับการโอนหนี้อันจะพึงต้องชำระแก่เจ้าหนี้คนหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจงนั้นถ้าไม่ทำเป็นหนังสือท่านว่าไม่สมบูรณ์อันหนึ่งการโอนหนี้นั้นท่านว่าจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ลูกหนี้หรือบุคคลภายนอกได้แต่เมื่อได้บอกกล่าวการโอนไปยังลูกหนี้หรือลูกหนี้จะได้ยินยอมด้วยในการโอนนั้นคำบอกกล่าวหรือความยินยอมเช่นว่านี้ท่านว่าต้องทำเป็นหนังสือครับ ส่วนวรรคสองครับถ้าลูกหนี้ทำให้พอแก่ใจผู้โอนด้วยการใช้เงินหรือด้วยประการอื่นเสียแต่ก่อนได้รับบอกกล่าวหรือก่อนได้ตกลงให้โอนลูกหนี้นั้นก็เป็นอันหลุดพ้นจากหนี้ในเรื่องของการโอนสิทธิเรียกร้องตามมาตราสามศูนย์หกนะครับการโอนหนี้อันจะพึงต้องชำระหนี้แก่เจ้าหนี้คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจงนะครับก็หมายถึงหนี้ที่รู้ตัวเจ้าหนี้ผู้มีสิทธิ์บังคับชำระหนี้เป็นที่แน่นอนแล้วครับโดยการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับสามารถจะทำไว้ก่อนหรือหลังที่ลูกหนี้เป็นผู้ผิดนัดแล้วก็ได้ครับแต่การโอนหนี้ประเภทนี้ครับจะต้องทำเป็นหนังสือระหว่างเจ้าหนี้กับผู้รับโอนครับโดยหนังสือเนี่ยจะต้องลงลายมือชื่อผู้โอนนะครับเป็นสำคัญจะไม่ต้องลงลายมือชื่อผู้รับโอนก็ได้ครับแต่จะต้องลงลายมือชื่อผู้รับโอนเพียงฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วการโอนย่อมไม่สมบูรณ์ครับกรณีการโอนสิทธิเรียกร้องที่ไม่ได้ทำเป็นหนังสือนะครับเพียงแต่ผู้โอนและผู้รับโอนนะครับต่างมีหนังสือบอกกล่าวการโอนไปยังลูกหนี้นะอย่างนี้นะครับจะถือว่าหนังสือดังกล่าวนั้นนะครับเป็นหนังสือโอนสิทธิเรียกร้องระหว่างผู้โอนกับผู้รับโอนไม่ได้นะครับแม้ว่าหนังสือบอกกล่าวนั้นจะมีลายมือชื่อผู้โอนก็ตามนะครับดังนั้นแล้วการโอนสิทธิเรียกร้องแบบนี้นะครับก็จึงไม่สมบูรณ์ครับทีนี้ประโยคที่บอกว่าได้บอกกล่าวการโอนไปยังลูกหนี้ หรือลูกหนี้ได้ยินยอมด้วยในการโอนนั้นครับกฎหมายครับเขาต้องการเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นครับไม่ได้ต้องการให้ทำทั้งสองอย่าง ดังนั้นแล้วเมื่อมีการบอกกล่าวการโอนไปยังลูกหนี้แล้วเนี่ยแม้ลูกหนี้จะไม่ยินยอมให้โอนสิทธิเรียกร้องครับการโอนสิทธิเรียกร้องนั้นก็มีผลสมบูรณ์และก็ยกขึ้นต่อสู้ลูกหนี้หรือบุคคลภายนอกได้ครับลูกหนี้จะมาอ้างเหตุความไม่ยินยอมนั้นขึ้นปฏิเสธการชำระหนี้แก่ผู้รับโอนไม่ได้ครับซึ่งคำบอกกล่าวหรือความยินยอมนั้นนะครับก็จะต้องทำเป็นหนังสือหรือจะกระทำลงในหนังสือโอนสิทธิเรียกร้องนั้นก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วไม่สามารถจะกระทำด้วยวาจานะครับจะต้องทำเป็นหนังสือเท่านั้นส่วนคำว่าผู้บอกกล่าวการโอนเนี่ยจะเป็นเจ้าหนี้หรือผู้รับโอนก็ได้นะครับตามมาตราสามศูนย์หกวรรคสองนะครับลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนได้รับคำบอกกล่าวกรณีอย่างนี้นะครับแม้ว่าการโอนสิทธิเรียกร้องนั้นจะมีผลสมบูรณ์นะครับแต่หากลูกหนี้เนี่ยทำให้พอแก่ใจผู้โอนด้วยการใช้เงินหรือด้วยประการอื่นเสียแต่ก่อนได้รับบอกกล่าวหรือก่อนได้ตกลงให้โอนนะครับลูกหนี้นั้นก็เป็นอันหลุดพ้นจากหนี้ครับผู้รับโอนจึงเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้อีกไม่ได้ครับทีนี้เรามาดูผลของการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับเมื่อมีการโอนสิทธิเรียกร้องโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยผู้โอนครับย่อมไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้แก่ตนเองได้อีกครับส่วนผู้รับโอนก็จะมีฐานะเป็นเจ้าหนี้แทนเจ้าหนี้คนเดิมครับมีสิทธิ์บังคับชำระหนี้เอาจากลูกหนี้ได้ในนามของตนเองครับโดยไม่จำต้องทำสัญญากันใหม่อีกครับต่อไปมาตราสามศูนย์แปดนะครับเป็นผลของการโอนตามมาตราสามศูนย์หกครับถ้าลูกหนี้ได้ให้ความยินยอมดังกล่าวตามมาตราสามศูนย์หกโดยมิได้อิดเอื้อนท่านว่าจะยกข้อต่อสู้ที่มีต่อผู้โอนขึ้นต่อสู้ผู้รับโอนนั้นหาได้ไม่แต่ถ้าเพื่อจะระงับหนี้นั้นลูกหนี้ได้ใช้เงินให้แก่ผู้โอนไป ลูกหนี้จะเรียกคืนนั้นก็ได้หรือถ้าเพื่อการเช่นกล่าวมานั้น ลูกหนี้รับภาระเป็นหนี้อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นใหม่ต่อผู้โอนจะถือเสมือนหนึ่งว่าหนี้นั้นมิได้ก่อขึ้นเลยก็ได้ส่วนวรรคสองครับถ้าลูกหนี้เป็นแต่ได้รับคำบอกกล่าวการโอนท่านว่าลูกหนี้มีข้อต่อสู้ผู้โอนก่อนเวลาที่ได้รับคำบอกกล่าวนั้นฉันใดก็จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้แก่ผู้รับโอนได้ฉันนั้นถ้าลูกหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องจากผู้โอนแต่สิทธินั้นยังไม่ถึงกำหนดในเวลาบอกกล่าวถ้าว่าจะเอาสิทธิเรียกร้องนั้นมาหักกลบลดหนี้ก็ได้หากว่าสิทธินั้นจะได้ถึงกำหนดไม่ช้ากว่าเวลาถึงกำหนดแห่งสิทธิเรียกร้องอันได้โอนไปนั้น ในมาตราสามศูนย์แปดนะครับก็เป็นกรณีที่ลูกหนี้ได้ให้ความยินยอมในการโอนสิทธิเรียกร้องโดยไม่ได้อิดเอื้อนนะครับลูกหนี้ก็จะยกข้อต่อสู้ที่มีต่อผู้โอนเนี่ยขึ้นต่อสู้ผู้รับโอนนั้นไม่ได้ครับเพราะถือว่าลูกหนี้เนี่ยได้สละข้อต่อสู้นั้นแล้วนั่นเองครับซึ่งคำว่าข้อต่อสู้ที่มีต่อผู้โอนนะครับก็หมายถึงข้อต่อสู้ที่มีอยู่ในวันที่ทำการโอนสิทธิเรียกร้องเท่านั้นครับ หากเป็นข้อต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายหลังวันโอนสิทธิเรียกร้องนะครับย่อมไม่ตัดสิทธิลูกหนี้ที่จะยกข้อต่อสู้ดังกล่าวขึ้นต่อสู้ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องครับตัวอย่างเช่นครับในขณะที่มีการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับระหว่างโจทก์กับบริษัทวอแหวนนะครับคดีของโจทก์เนี่ยยังไม่ขาดอายุความนะครับจำเลยจึงยังไม่อาจยกข้อต่อสู้เรื่องอายุความดังกล่าวขึ้นต่อสู้โจทก์ซึ่งเป็นผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องได้ครับแต่เมื่อภายหลังจำเลยได้ให้ความยินยอมในการโอนสิทธิเรียกร้องโดยไม่ได้อิดเอื้อนแล้วเนี่ยโจทก์นำคดีมาฟ้องหลังคดีขาดอายุความครับจำเลยจึงมีสิทธิ์ยกข้อต่อสู้เรื่องคดีขาดอายุความขึ้นต่อสู้โจทก์ได้ครับส่วนในมาตรา สามศูนย์แปด วรรคสองนะครับกรณีที่ลูกหนี้เพียงแค่ได้รับคำบอกกล่าวการโอนนะครับลูกหนี้มีข้อต่อสู้ผู้โอนก่อนเวลาที่ได้รับคำบอกกล่าวฉันใดก็สามารถที่จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้แก่ผู้รับโอนได้ฉันนั้นครับกรณีนี้ครับก็เป็นเพียงลูกหนี้เนี่ยได้รับคำบอกกล่าวการโอนสิทธิเรียกร้องเท่านั้นนะครับไม่ใช่กรณีที่ลูกหนี้ให้ความยินยอมในการโอนเหมือนในวรรคหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วลูกหนี้มีข้อต่อสู้ผู้โอนก่อนเวลาที่ได้รับคำบอกกล่าวนั้นฉันใดก็ย่อมยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้แก่ผู้รับโอนได้ฉันนั้นครับ